เก็บไม้กวาดก่อนจ้ามื้อนี้ แม่พี่น้องเนี่ยอยู่ผู้เดียวก็ได้ อืม เฮ้ เป็นแต่ย้านเนาะ งูอย่างอื่นก็ยังว่า นี่เป็นงู งูก้านป้อง บ่แม่นงูทำทานเนาะ เป็นงูก้านป้อง บ่เป็นหยังหลายวะ จิงโจ้ก็บ่เบิ่งงูให้ยาย วางไว้ให้มันนี่ก่อนเนาะ นี่ ออกมานี้เนาะนี่คือเส้นโคนมัน อันนี้คือเส้นที่เราโค้งไป เราโค้งไปแล้วเราก็เอาออกอยู่ตรงกลางนี้เนาะ อย่างงเด้อค่ะเด้อ แล้วก็เฮ็ดช้าๆให้เบิ่ง สำหรับผู้ที่อัน เบิ่งอย่างบ่ <laughs> ชัด <laughs> แต่ผู้เฮ็ดเป็นแล้วก็ ผู้เบิ่งเข้าใจแล้วก็เฮ็ดได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ผู้เข้าใจง่ายก็เฮ็ดได้แล้ว เฮ็ดได้เฮ็ดงามแล้ว อันนี้ต้องเฮ็ดส่งไปนี่ก็จังหวัดอำนาจเจริญ เอฟ ซี จากอำนาจเจริญสั่ง สั่งมาหลายมื้อแล้วบ่ได้ เฮ็ดให้จักเที่ย มีปลา ผักปลาหญ้าเขียวๆ อมหอมเอ็มแฮม แล้วก็มีงูงูมาซูนมาอยู่โอ้เฮ็ดจั่งใดเนาะ น้องเอ้ยเป็นตาย้าน อีสาบ่คัก มีลายสายยาว หน้าฝน พยายามบ่ให้มันหกว่าดิ มันหก เอาเซไว้อ่อนดีแล้วเราดึงง่ายเนาะดึงยวบยวบดี แต่ถ้าเราบ่ได้เซน้ำ อ่อนแล้วมันดึงยากเนาะ มัน มันรูดลงมา อันนี้เราเซไว้แล้ว ดึงง่าย อันที่ป้าต้องเซน้ำนะเพราะว่าอยากต้องการให้มันดึง เจ็บดีเนาะง่ายดี บางคนคันบ่อยากให้แก้มมันใหญ่เขาก็ซอยออกเนาะ เสียกมันอีบ่เฮิงเขาก็ต้อง เขาก็บางคนเขาอีซอยบงนี้ออกเนาะ กลางๆ ซอยนี้ออก แก้มมันอีบ่ใหญ่หลายเนาะ อันยาวแล้วเขาก็มาซอดเอาก็ได้เนาะ ปึ๊บนี่ ซอดมาสินี่ บ่ซอดเขาก็ โค้งแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ ช่วงนี้บ่ค่อยมีคนมีเวลาเบิ่งคลิปป้าปานใดเนาะ เพราะว่า ช่วงเวียกช่วงงาน ช่วงมีเวียก นับเบิ่งกันเด้อเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เอาอย่างอีกไหม เอาอย่างใหม่อันหนึ่ง ยังอีกอันหนึ่งกะ เราต้องหาอันสั้น พอดี อันเอาอันยาวมาใส่ออกมาพี่แล้วมันอีได้ซอยออกไล่เนาะ เราต้องหาอันสั้นที่มันมีส้นสั้นๆเนาะ บ้านเฮาอีเลวเนาะ หลุดออกมาก็ตันเข้าไป อันผู้ใดเฮ็ดแล้วมันบ่งอนั้น แสดงว่าเฮายังแข็งอยู่เด้อเฮายังจักบ่อ่อนเนาะ อันนี้งอมันทำได้มันก็งอลงติ๊กๆเพราะว่าเฮาจักมันอ่อนมันน้าวลงง่าย พอดีเลยเสียก เสียกที่ป้าตัดไว้พอดี นี่เรากลับไปทาน้ำมันยาง ทาขี้สั่นทาน้ำมันยางให้มัน จับกันเน้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ป้าขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าพอกันไหมเด้อจ้า